ได้แต่มากระบกหรือว่าลูกไปไปพุ่นแม่แล้ว
เบิ่งผู้สาวลาวขับมาขายของเด้อพี่น้อง
ไอ้ทำแม่นะมากระบก
อืม เอาใจกี้เราก็เป็นสาวกัน
ฮะ
นะไปเนาะ
ผักบ้านเฮาคือแฮวเนี่ย เราทางไหน
ฝากไปก่อน มาที่ลูกสาวพี่ละ
ค่อย ว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่อยเห็นอันฟังพูนมันมีอัน
อย่างแน่ โตได้เห็นไอ้มานี่ก่อนไหม เพื่อนอย่างกูเนี่ยได้นะ
มีสมุนไพรอยู่หลายอย่างครับ ข้อที่หนึ่งก็คือสมุนไพรบำรุงไขข้อ รักษาไขข้ออักเสบและมีสมุนไพรคลายเส้นเอ็น
อ๋อทำไมไม่ไปทางโน้นอะเห็น
เส้นเอ็น
เห็นอยู่ว่ามีอันกับข้าวนั่นเยอะ
ก็มี
เป็นโลป่ะคะกิโล
โลเท่าไหร่จ๊ะ
310จะม่วงแม่เปิดมันดู ลองมึงสูง
ตายมันเน่าบ่กระเบิ่ง
อ๋อเป็นเน่าธรรมดาก็เหม็นขี้มันหน่อยนึงนี่แหละ
นี่แล้วลวกแล้วเฮ็ดจังไดเฮือนี่ฮะ
5 โล
ยายกันซื้อนี่เป็นร้อยซื้อนี่ดีกว่าแต่ว่าอันนี้ก็เกือบ
ไปน้องนอนน้องออก ต่อ ดู เท่าไหร่เนี่ยตัวนี้ไหม อันนี้เท่าไหร่
โลนึง600เต็มดีไหม อันนี้ละ
นี่คือตอนหลุมด้วย
ละแพงตัวลุงนะแพงอยู่แล้ว
ยังไงแบบนี้
มีหลายหลาย โอ้นอนไม่ไผ่ อันนี้จานเท่าไหร่
จานละร้อย
เจ๊
แล้วก็ไข่
หากินยากด้วยนะ
ไข่อะไรนะ
ไปที่เราเขาไปอย่างแต่เขา
คนลวกมาแล้ว นี่คือเตา น้ำผึ้งนะจ๊ะ มีหอยด้วยนะจ๊ะ
ไปได้ไปได้
เด้อจะไปถุงถุง ถุงให้ได้เนี่ย
เป็นขายเป็นตัวเลือกเอาตัว2 บาท
เจ๊ 2 บาท
ใช่บ่ ครบหน้าบ่
ขอทางนึงครับ ขอทางนึง
เสื้อสีแดง
เป็นขีดก็ได้ ยาย ขีดหนึ่ง 35 บาท สั่งเอาก็ได้
เด้ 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 ตะก้มใส่หมวกลาย
อันนี้รวมใช่ปะ
แม่นแหละ
เป็นแต่ได้กินแท้เนาะ ฝากไปถามไก่เด้อ
เพิ่นเคยเห็นบ่แม่ โอ้ย กล้องมัว
อันนี้เป็นแมงนี่
แมงรวม กินได้ แม่ แมงนี่ก็กินได้เฉย บ่ฮู้จักเลยนี่ ผมก็เห็น
แมงมัน แมงยมโย
มาแมงอันนี้ไหม แมงหางยาวๆ นี่ไหม
แมงยมโย
กินได้ใช่ไหม
เออ
เฉพาะนี่ไหม
เอาได้เหรอ
ก็กินดิบนี่บ่
ได้ไหม
เอาโอเค ทำท่าลืมบ่ได้วะ ฮะ ทำท่าลืมจ่ายบ่ได้เจ้
ฮะ
ทำท่าลืมจ่าย
ทำท่าลืมจ่าย
เออ
ทำท่า
โอ้ ไม่มาน ไม่มาน
หน้าก็มาอีกก็ได้